สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันนะสำหรับเรื่องแรกครับโยงไปที่เรื่องของเอริก เทนฮากครับก็มีการให้สัมภาษณ์หลังเกมนั่นแหละเกี่ยวกับภาพรวมนะครับส่วนสำคัญที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันได้ 3-1 ในศึก FA คัพรอบที่3เนี่ยคืออะไรบ้างเทนฮากบอกว่ามันเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดมากครับทั้ง2ทีมเนี่ยต่างปะทะกันแบบเมามันมันเป็นจังหวะการเล่นเกมที่ดีมากๆนะผมคิดว่าผู้ชมคือผู้ชนะที่สำคัญของบอลถ้วยนี้นะครับก็คือเสียงเชียร์เนี่ยมีส่วนช่วยให้แมนยูเนี่ยสามารถชนะได้มันเป็นเกมที่ดูแล้วเนี่ยน่าตื่นเต้นนะจังหวะของเกมนะครับแล้วก็มีโอกาสมากมายสำหรับทั้งสองฝ่ายซึ่งผมเองเนี่ยก็ happy นะที่เราสามารถชนะได้ในเกมนัดนี้นะครับผมคิดว่าผลสกอร์เนี่ยมันสมเหตุสมผลแล้วเช่นเดียวกันส่วนในทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันเนี่ยทำผลงานได้ดีมากครับพวกเขาเนี่ยมีความดุดันกล้าหาญเดินหน้าบุกเข้าใส่และนั่นคือเหตุผลที่ผมคิดว่าผู้ชมเนี่ยได้ชมเกมที่สมบูรณ์แบบมากๆนะครับมันเป็นเกมที่สนุกมากๆ entertain คนดูนะครับแล้วก็เราเนี่ย happy ที่เอาชนะได้อีกครั้งแต่ผมคิดว่าเอเวอร์ตันเนี่ยก็ทำงานได้ดีเช่นเดียวกันนะครับนี่คือภาพรวมของเกมนะครับแล้วก็เรื่องของจังหวะการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยมันดู entertain แล้วก็สนุกมากๆนะครับซึ่งผมก็คิดอย่างนั้นนะในส่วนตัวของผมนะครับเพราะว่าบอลถ้าเกิดเข้าเวลาไทยเนี่ยโซนบ้านเราเนี่ยมันเตะดึกเตะเช้ามืดนะครับเตะเสร็จก็ตีสี่ตีห้าการที่ได้ตื่นมาชมฟอร์มแมนยูแล้วก็คู่แข่งที่แบบมีการใส่กันแบบเนี้ยมันก็ถือว่าหายง่วงอะนะฮะตื่นมาแล้วมันก็คุ้มค่านะนี่คือมุมมองผมด้วยนะครับส่วนเรื่องของมาคาแรชฟอร์ดเนี่ยนะครับทางเอริกเทนฮากเนี่ยก็มีการแสดงความเชื่อมั่นนะว่าแรดฟอร์ดเนี่ยจะสามารถทำประตูได้เพิ่มอีกอย่างแน่นอนนะครับเทนฮากกล่าวว่าภาพรวมเนี่ยมันเป็นเพราะตัวเขาเองนะครับที่ทำผลงานได้ดีในช่วงซีซั่นนี้แรดฟอร์ดเนี่ยมีทักษะภาพรวมก็อยู่ในทิศทางที่ดีผมเนี่ยสนับสนุนเขาครับกระตุ้นเขาซึ่งมันก็ชัดเจนผมคิดว่าเขาเนี่ยเล่นในตำแหน่งที่เหมาะสมในการลงสนามนะครับรวมไปถึงเจ้าตัวเนี่ยสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแดนหน้าและบางตำแหน่งด้านข้างอีกด้วยนะครับรวมไปถึงข้างหลังด้วยนะฮะก็คือเล่นได้แบบหลากหลายแล้วกันนะครับเราสามารถใช้เขาเนี่ยเป็นเหมือนกับแนวรุกทางด้านแท็กติกได้ด้วยนะครับและเขาเนี่ยกำลังทำทุกประตูจากทุกตำแหน่งรวมไปถึงถ้าเกิดแรดฟอร์ดเนี่ยยังโฟกัสแบบนี้ต่อไปเนี่ยผมมั่นใจว่าเขาจะยิงประตูได้มากขึ้นแบบเรื่อยๆถ้าซ้อมหนักด้วยผมมั่นใจว่าเขาจะยิงได้เรื่อยอย่างแน่นอนนะครับนี่คือสิ่งที่เทนฮากกล่าวชมแรดฟอร์ดแบบต่อเนื่องนะอยู่ในช่วงฟอร์มที่ กำลังเข้าฝักนะฮะแล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยยิงประตูถึงแม้ว่าจะเป็นลูกโทษแต่ว่าประตูอื่นที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เกิดมาจากแรดฟอร์ดเหมือนกันนะครับมีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะในเกมนัดดังกล่าวนะครับแล้วก็เรื่องของตัวสำรองครับที่ลงมาแล้วก็มีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะนะหลายคนนะครับที่ลงมานะซึ่งเอริก เทนฮากเนี่ยก็บอกว่ามันไม่ใช่ตลอดเวลาครับที่เราเนี่ยมีการส่งตัวสำรองคนเดิมลงไปหรือ11ตัวจริงชุดเดิมลงไปนะฮะแต่สิ่งที่ผมแฮปปี้สุดเนี่ยในตอนนี้ก็คือเราเนี่ยกำลังทำงานในฐานะขุมกำลังในทิศทางภาพรวมที่ดีไม่ใช่แค่ในฐานะทีมเท่านั้นนะครับนักเตะทุกคนเนี่ยพร้อมลงสนามนะครับพวกเขาเนี่ยพร้อมที่จะลงสนามเพื่อช่วยทีมนะหรือว่าทำประตูกดสกอร์ให้กับทีมรวมไปถึงยังช่วยในเรื่องของแดนกลางแล้วก็เกมรับได้อีกด้วยนะครับซึ่งคุณเนี่ยก็น่าจะได้เห็นแล้วนะครับว่าการที่ตัวสำรองในนัดดังกล่าวเนี่ยลงไปแล้วก็สามารถสร้างเรื่องของ Impact อะไรได้บ้างนะครับทั้งเกมรับเกมรุกต่างๆสู้ได้แบบอย่างดีนะครับสนับสนุนภาพรวมของทีมได้อย่างดีเช่นเดียวกันมันก็เลยเป็นผลการแข่งขันที่ออกมาที่ดูดีมากๆที่สุดนะครับแล้วก็ผมแฮปปี้จริงๆกับกระบวนการดังกล่าวด้วยนะฮะนี่คือเรื่องของภาพรวมเกี่ยวกับชุดเล่นตัวสำรองนะที่ลงมาแล้วก็ทำได้ดีพอสมควรในมุมมองของเทนฮากนะครับส่วนเรื่องของตำแหน่งของทางลุคชอเนี่ยนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะฮะลุคชอเนี่ยขยับเข้ามาเล่นเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายคู่กับราฟาเอลวารานอีกครั้งหนึ่งเทนฮากเนี่ยกล่าวว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจริงจังทุกเกมทุกรายการนั่นแหละรวมไปถึงเกมนัดนี้ด้วยนะครับซึ่งในเรื่องของตำแหน่งทางลุคชอเนี่ยมันเป็นเหตุผลทางด้านแท็กติกอีกครั้งครับเขาทำหน้าที่ได้ดีมากนะในตำแหน่งเซนเตอร์ร่วมกับราฟาเอลวารานนะครับแล้วก็มีไทเรลมาเลเซียที่เป็นแบ็กซ้ายก็เล่นได้ดีเช่นเดียวกันซึ่งภาพรวมเนี่ยมันเล่นแล้วมันกลมกล่อมแล้วก็ทำให้เกมรับเนี่ยมันแข็งแกร่งมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงอยากให้มีการรักษาแผนแบบนั้นเอาไว้ต่อไปแล้วก็มันเป็นเรื่องสำคัญครับที่ดาโลกับแอนโทนีเนี่ยกลับมาลงสนามมันเป็นเหตุผลที่พวกเขาเนี่ยได้ลงเล่นเช่นเดียวกันครับเพื่อดึง connection กลับมาแต่สำหรับในรายของมาเลเซียแล้วก็ดาโลเนี่ยภาพรวมเนี่ยเรามี2ฟูลแบ็กที่สามารถหุบเข้าไปในตำแหน่งมิดฟิลด์รวมถึงเล่นเกมรับแล้วก็เกมรุกได้อีกมากมายแล้วก็เล่นในทิศทางที่ดีอีกด้วยนะครับเราต้องการศักยภาพในเรื่องของการครองบอลนะครับการสร้างเกมอะไรต่างๆนะฮะเพื่อเล่นงานคู่แข่งที่รัดกุมอย่างเอเวอร์ตันซึ่งมันก็เป็นไปได้ครับแต่คุณเนี่ยต้องพิสูจน์แล้วก็ต้องพร้อมที่จะลงเล่นสำหรับทุกเกมเพราะงั้นเนี่ยมันเริ่มต้นด้วยกระบวนการการจัดระเบียบแล้วก็ความเข้มข้นที่เหมาะสมนั่นเองนะนี่คือเหตุผลที่ทำไม ทางเอริกเทนฮากเนี่ยมีการเลือกใช้ในรายของลุคชอเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็มีการส่งดาโลลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนัดนี้รวมถึงใช้แอนโทนีลงเล่นเป็นริมเส้นฝั่งขวานะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะส่วนเรื่องราวของมาคัส แรชฟอร์ดครับเจ้าตัวเนี่ยก็มีการให้สัมภาษณ์นะครับว่าตอนนี้ฟอร์มการเล่นภาพรวมของเขาเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีที่สุดในอาชีพการค้าแข้งก็ว่าได้นะครับเจ้าตัวเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าในแง่ของฟอร์มการเล่นเนี่ยมันอาจจะดีที่สุดในอาชีพการค้าแข้งเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงรู้สึกดีตอนที่ได้ลงสนามนะรวมไปถึงผมพยายามอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดพื้นที่ที่ทำประตูได้นะครับถ้าผมยังสร้างโอกาสได้แบบต่อเนื่องเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะทำประตูได้แบบเรื่อยๆอีกด้วยนะครับนักข่าวเนี่ยก็มีการจี้ถามไปแล้วแหละว่าเรื่องของเกี่ยวกับความต้องการในช่วงซีซั่นเนี้ยคืออะไรนะฮะประมาณว่าคุณอยากคว้าแชมป์ไหมในช่วงซีซั่นนี้นะครับแรชฟอร์ดบอกว่านั่นคือเป้าหมายครับนั่นคือเหตุผลที่เราเนี่ยทำผลงานอย่างที่เราได้เห็นกันอยู่รวมไปถึงนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงทำงานอย่างหนักเราอยากเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับแล้วก็ลงเล่นในเกมที่สำคัญที่สุดท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็อยากได้เหรียญรางวัลเหรียญแชมป์หรือว่าถ้วยรางวัลหวังว่าฤดูกาลนี้เราจะมีโอกาสทำแบบนั้นนี่คือภาพรวมของทางมาคัส แรชฟอร์ดนะครับที่ให้สัมภาษณ์กันออกมานะครับแล้วก็เรามาปิดท้ายกันดีกว่านะครับเรื่องของเกี่ยวกับเมมฟิสเดปายนะครับก็มีรายงานข่าวเชื่อมโยงกับ Manchester United แบบต่อเนื่องนะซึ่งก่อนหน้านั้นไม่กี่วันก่อนครับดิแอตแลนติกบอกว่าเมมฟิสเดปายเนี่ยก็พร้อมเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยย้ายออกจากทีมบาร์เซโลนาในช่วงมกราคมถึงแม้ว่าทางต้นสังกัดเนี่ยไม่พร้อมปล่อยก็ตามซึ่งปลายทางดังกล่าวเดปายเองก็พร้อมเปิดโอกาสกลับมาในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดอีกครั้งด้วยหลังจากที่ภาคแรกเนี่ยล้มเหลวแต่ว่าภาค2เนี่ยเขาก็พร้อมกลับมาร่วมงานกับ Manchester United อีกครั้งในยุคของเทนฮากนะฮะซึ่งทีเนี้ยสปอร์ตครับสื่อของสเปนเนี่ยก็ได้มีการรายงานซ้ำกันอีกรอบหนึ่งว่าทางเมมฟิสเดปายเนี่ยมีความฝันหรือว่ามีความต้องการจริงๆนะฮะคือภาพรวมเนี่ยก็คือมีความต้องการนั่นแหละที่จะกลับมาเล่นให้กับแมนยูในช่วงมกราคมนี้เป็นต้นไปนะครับก็มารอดูกันนะครับว่าจะเป็นการย้ายในรูปแบบแบบไหนนะฮะเพราะว่าสัญญากับบาร์เซโลนาของเจ้าตัวเนี่ยเหลืออีกประมาณสัก6เดือนเท่านั้นครับบาร์ซ่าจะยอมปล่อยแบบยืมตัวหรือเปล่าหรือว่าปล่อยแบบถาวรไปเลยนะฮะแล้วก็ดีลเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้นะเพราะว่าสปอร์ตเนี่ยมองว่าในดีลของชัวฟิลิกเนี่ยแมนยูเนี่ยยังไม่คืบหน้านะครับถึงแม้ว่าแมนยูจะสนใจหนักก็ตามแต่ว่าค่ายืมค่าใช้จ่ายในการดึงตัวฟิลิกเนี่ยมันสูงนะฮะแตกต่างจากเมมฟิสเดปายที่ราคาประหยัดแน่นอนนะครับแล้วก็ มีเรื่องของประสบการณ์ในอังกฤษมาอยู่แล้วบ้าง ภาพรวมก็ประมาณนี้ครับ นี่คือรายงานกันออกมาเนาะเรื่องของเมมฟิสเดปายที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูครับก็คือเมมฟิสเนี่ยมีความสนใจที่จะกลับมาในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนเรื่องของมาคัสตูรามครับตามข้อมูลจากคริสเตียนฟอลนะครับนักข่าวชาวเยอรมันเนี่ยมีการเปิดเผยว่ามาคัสตูรามเนี่ยไม่ต้องการย้ายไปนิวคาสเซิลในช่วงเดือนมกราคมนี้ครับโดยปลายทางของเขาเนี่ยถ้าเกิดจะย้ายจริงๆเนี่ยต้องเป็น 4 ทีมยักษ์ใหญ่เท่านั้นนะครับมีทีมไหนบ้างที่คริสเตียนฟอลเนี่ยมีการวิเคราะห์กันออกมานะครับคริสเตียนฟอลเนี่ยบอกว่ายืนยันครับว่านิวคาสเซิลเนี่ยสนใจมาคัสตูรามแบบจริงจังแน่นอนนะฮะแต่นักเตะเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมไหนเลยแล้วก็จะไม่ตัดสินใจย้ายไปนิวคาสเซิลในตลาดรอบนี้อย่างแน่นอนซึ่งทุกคนเนี่ยก็ต้องมารอดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับนิวคาสเซิลนะครับซึ่งทางฝั่งนักเตะเนี่ยก็ได้มีการวางแผนแล้วก็ตัดสินใจว่าจะอยู่กับทางกลัดบักต่อไปในตอนนี้แต่ถ้าเกิดมันมีข้อเสนอดีๆเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องมาจากทีมยักษ์ใหญ่ซึ่งอาจจะเป็นทีมอย่าง Manchester United นะครับคือหนึ่งในนั้นบาเยิร์นรวมไปถึงอินเตอร์มิลานแล้วก็เปแอสเชอย่างเงี้ยมาคัสตูรามเนี่ยอาจจะมีการเลือกย้ายออกจากทีมก็ได้นะครับภาพรวมก็ที่มีการเล่นข่าวหรือว่าบทวิเคราะห์ออกมาจากคริสเตียนฟอลก็ประมาณนี้นะครับคือไม่ได้แบบปิดโอกาสย้ายซะทีเดียวถ้าเกิดแบบไม่ได้ย้ายไปทีมใหญ่ก็พร้อมอยู่กับแกรดบักต่อไปแต่ถ้าเกิดทีมใหญ่ยื่นข้อเสนอกันเข้ามาเนี่ยก็โอเคพร้อมย้ายทันทีกลัดบักเองก็โอเคนะครับที่จะยอมปล่อยนักเตะรายนี้นะฮะถ้าเกิดข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยเป็นไปตามที่พวกเขาคิดนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ